Out from my window, across from the city, I have what's considered a good view. 2 blocks from the subway, 3 from the fountain where I walk to break in.
สวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกว่าเจ๊พัด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าได้ยินมาว่าเจ๊พัดเนี่ยเป็นที่ล่ำลือมากใน Koh Chang เลยในเรื่องของการที่จะอนุรักษ์เรื่องของการท่องเที่ยวไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ประมาณหนึ่งค่ะ
เราเห็นได้ยินว่าพี่อนุรักษ์เกี่ยวกับอะไรอะชมรมนำเที่ยวพื้นบ้านถลาข้อ
ค่ะ
เกิดขึ้นได้ยังไงคะชมรมที่ว่า
จริงๆแล้วของเราเกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่งมีคนเข้ามาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะจริงๆจริงๆถามว่าชุมชนไม่ค่อยมีความรู้นะเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวเพราะจะถือว่าชีวิต
ค่ะ
มันเป็นไงแม้แต่ตัวเราเองยังไม่ชอบการท่องเที่ยวเพราะเรื่องของคนมันทำให้เราลำบากมันเหมือนกับว่าอึดอัด
อืม อืม คือเราขี้เกียจยุ่งยากกับคนว่างั้น
อ่าใช่เพราะเราทำงานเรื่องของการพัฒนามานาน
ว่าตอนนี้กลับมีกลุ่มคนที่ แข็งแรงขึ้นแม้จะเป็นกลุ่มแบบว่าเป็นโรงแรมเป็นผู้ประกอบการก็เถอะก็ยังหันมาสนใจเรื่องนี้ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นทิศทางที่ดีนะ
1 ตารางเมตรถึง4 ตารางเมตรแล้วแต่ความเน่าเสีย
อ๋อ
ใช่แล้วแต่ความเน่าเสียของพื้นที่
โอ้คุ้มจริง แล้วนี่จำหน่ายหรือว่ายังไง
แล้วก็ ส่วนหนึ่งเราทำตาม ออเดอร์ของอบทที่เขาขอไปสนับสนุน
อ๋อก็คือเราไปช่วยบางทีเราน่าจะมองลึกไปกว่านั้นว่าเบื้องหลังสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเขาทำอะไรคืนสู่สังคมบ้างหรือเปล่าเขาดูแลสิ่งแวดล้อมบ้างหรือเปล่า
เรา คือ
คือเราเวลาประมาณแค่นี้
ลง ใช่
เราไปโยนกันที่ไหนบ้างไหมพี่ตอนนี้อยากทดลอง
ก็
อยากมีที่ไหม
ก็ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเขาก็จะโยนกันบริเวณที่ชมรมบ้างสะพานบ้าง
หรือว่าแถวนี้มันใสขึ้นเกือบหมดแล้วไม่มีให้โยนละ
อ่า ถามว่าใสไหมก็ยังนะเพราะว่าส่วนหนึ่งแหละเรื่องของการดูแลรักษาในเรื่องของบ้านที่อยู่ในลำคลองส่วนหนึ่งเขาไม่มีระบบบำบัด
A real long time. Out from my window, please hear me, Ohio, your daughter
สนับสนุนเขาต่อไปนั้นก็จะเป็นเหมือนยากำลังที่จะทำให้เขามีกำลังทำต่อแล้วก็สู้ต่อไปเพื่อที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าเป็นบ้านเกิดของเขาด้วยเหมือนกันค่ะ
wants her alone.
And I've gotten to know her, to live with, to love her. It's hard to see her leave. She belongs to her mother and the state of Ohio. I wish she belonged to me. See you sometime. See you sometime. See you sometime.
ช่วง 10 ปีที่แล้วมามันก็เห็นการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะแล้วก็ไปในทิศที่เรารู้สึกว่าเรา ไม่ค่อยชอบเพราะว่าเราชอบธรรมชาติแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของ Koh Chang ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมามันเร็วมากแล้วมันไปทางเมืองไงความซีวิไลซ์ครบมากมีความวุ่นวายในเรื่องของความสะดวกสบายเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันเป็นเกาะที่เป็นการค้าไปแล้วอะไรเงี้ยถ้านึกถึง Koh Chang นะงั้นถ้าเราอยากจะเป็นนักท่องเที่ยวสีเขียวแล้วก็การจะไปที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยเราต้องอย่าเป็นผู้ที่ต้องได้เสมอไปค่ะ